ห้องเรียนครูวิ ฝึกอ่านคำ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝึกอ่าน สระอึ กอ อึ กึ ขอ อึ ขึ คอ อึ คึ ชอ อึ ชึ ดอ อึ ดึ ตอ อึ ตึ ทอ อึ ทึ นอ อึ นึ บอ อึ บึ ปอ อึ ปึ ผอ อึ ผึ พอ อึ พึ มอ อึ มึ ยอ อึ ยึ รอ อึ รึ หอ อึ หึ สอ อึ สึ อ อึ อึ